ก็พี่ว่าคนเรานะครับผมมีความเป็น individual หรือหมายความว่ามีหลาย ๆ character ในหนึ่งในตัวเองอยู่แล้วครับผมเพราะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันแล้วแต่ด้วยว่าไลฟ์สไตล์เราชีวิตประจำวันเราเราไปเจออะไรมาบ้างเรารู้สึกอะไรบ้างเงี้ย
อืม
อืม
พี่ว่าทุกๆคนก็มีมุมมองแล้วก็มี perspective ในตัวเองเนี่ยหลาย ๆ มุมมองอยู่แล้วครับผม
เออส่วนตัวมีการ
อืมอย่างพี่พีเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย
ครับ
แบบคุณลูกค้าบอกว่าเลือกเรา
จะเก่าอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ยเหรอยังสิเพิ่งมา
เฮ้ยใหม่ตานี้คือ New Generation เหรอ
ครับผม
เออ
ครับผม
อะไรวะ
เอ้ย
เรามีวิธีการเลือกคอนโดยังไงสมมุติว่าเออเราต้องซื้อสักหนึ่งอะไร
เออ สไตล์
พี่ว่าต้องเลือกให้ matching กับไลฟ์สไตล์เราด้วยแหละครับ
อืม
อืม
ผมแล้วก็เลือกทำเลด้วยเรื่องของทำเลว่าจริงๆแล้วถ้าสมมุติแบบเราทำงานอยู่แถวนี้หรือว่าเราเลือกที่ที่มันติดรถไฟฟ้าหรือที่ที่มันมีความสะดวกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าสมมติไลฟ์สไตล์ชอบไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยก็ไปได้
อืม
รถไฟฟ้า MRT อะไรต่างๆก็คือมีหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะแบบไหนที่
อืม สะดวก
COBE เนี่ยมีครบแน่นอนครับผมเพราะว่ามีกระทั่งแบบแม้ห้องเวิร์กช็อป co-working
อ่า อืม
อืม
space สระว่ายน้ำคือจริงๆมีครบหมดทุกที่เลย
ค่ะ
เออ
ซึ่งพี่พีก็คือเหมาหนึ่งฟลอร์เลยสำหรับโคบ
ก็ทาง COBE เขาก็ยกให้พี่ละหนึ่งตึก
อ่าถามลูกค้ายัง
เฮ้ย ขออยู่ห้องหนึ่ง
ถามลูกค้ายัง
ปล่อยเช่าละ
ปล่อยเช่าเลยหนึ่งเออ
เออ ฝากเชิญชวนนิดนึงกับคนหลายๆเจนแล้วก็ความหลากหลายต่างๆในการใช้ชีวิตในยุคนี้ค่ะ
จ้ะ
ครับผมก็ยังไงฝากโครงการโคฟด้วยนะครับผมรัชดาพระราม9นะครับเป็นโครงการใหม่ของทาง
ครับ
SC Asset นะครับผมอยากให้ทุกคนลองมาดูกันจริงๆเรามาสัมผัสกันจริงๆว่าจริงๆแล้วโครงการนี้มัน
อืม อืม
matching กับทุกไลฟ์สไตล์แล้วก็ทุกๆ
อืม
gen จริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆที่นี่ครับโคฟครับผม
อืม อ่าเริ่มละเริ่มละเข้าข่าวละ
ครับอ่ะเข้าข่าวเลย
เขาข่าวแล้ว
อ่ะ
เออเข้าข่าวละ
กับที่ก่อนหน้านี้เฮ้ยเฮ้ย
แกงลมดีกว่า
เอ้ยอะไรเอ
โอ้พี่อย่าท่ำ
ย งงละ
เออพี่อย่าทำอ่ะพี่ก่อนหน้านี้ที่ส่งคุณแม่บีไปเป็นตัวแทนเนอะ
เอาอัปเดต คดีความ ตัวแทนในการเป็นนักสู้เรื่องกฎหมาย
ตอนนี้เออมันเป็นยังไงบ้างแล้ว
ก็จริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการครับผมก็จะมีการนัดหมายกันอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
อืม
ผมเพื่อเข้ามาพูดคุยไกล่เกลี่ยกันครับ
อืม
อืม
เรื่องไทม์ไลน์หรือว่าเรื่องข้อมูล detail อะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวรออัปเดตจากทางโซเชียลมีเดียของทางค่ายก็ได้ครับผมเพราะว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวเราต้องมีการนัดคุยกันก่อนครับ
อืม
คือคู่กรณีได้มีโอกาสเจอบ้างไหมคะพี่หรือเขาติดต่อเรามายังไงบ้าง
คือจริงๆ ได้มีโอกาสติดต่อคุยกันกับทางตัวแทนของพีก็คือ
อืม
อืม
ผู้จัดการพีด้วยแล้วก็ทางทนายความของพีด้วยครับผมก็ได้มีการคุยลง
อืม อืม
detail กันแล้วก็นัดวันกันครับแล้วก็
อืม
อืม
สำหรับพีเองพียังไม่เคยเจอเขาในแบบว่าตัวต่อตัวเลยอะไร
อืม อืม
อืม
อย่างเงี้ยครับผมก็พี่ว่าขั้นตอนนี้ให้เป็นทางตัวแทนของพีไปพูดคุยดีกว่าครับ
ครับ
อืม
จริงถ้าถามตอนเนี้ยใจเราสะดวกใจอยากจะเจอเขาไหม
อืม
จริงๆพี่ว่าพีอย่างที่พี่เคยบอกเลยครับพี่ไม่เคยโกรธเขาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เสียใจมากกว่า
อืม
อืม
สะดวกใจเจอไหมที่จริงพี่ว่าเราก็เจอกันได้ครับผมแล้วก็พูดคุยกันได้พี่ว่าจริงๆแล้วก็อยากจะเข้าใจเหมือนกันสำหรับมุมมองของเขาเหมือนกันว่าเออทำไมแบบ
อืม
ทำแบบนี้
ถึงตัดสินใจทำแบบนี้หรือว่าอยากทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่ายังไงเรามาพูดคุยกันพี่พร้อมเสมอครับ
อืม อืมจริงๆมันจะไปในขั้นตอนของการยอมความเจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าไม่ยอมความคะน้องพี
อืม
ก็เนี่ยแหละครับผมก็เราจะเป็นขั้นตอนของประมาณไกล่เกลี่ยกันพูดคุยกันมากกว่าครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงถ้ายอมไม่ยอมหรือว่าจะออกมาเป็นแบบไหนก็เดี๋ยวทางค่ายจะอัปเดตอีกที
อืม
อืมพี่จริงๆสิ่งที่แบบเราทนไม่ได้เลยกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลคือเรื่องอะไรการแบบลามปามไปถึงพ่อแม่หรืออะไร
อ่า
จ จริงๆก็หลายๆมุมมองครับ คือสำหรับตัวพีเองพีโอเคพีรับได้ใน part ที่ว่าจะว่าพีจะคอม
อืม
อืม
เมนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะพีรู้อยู่แล้วว่ามันมี positive มันก็มี negative เนาะหมายความว่ามันมี2ด้านเสมออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันลามไปถึงคนรอบตัวเรามากกว่าคนที่เรา
อืม
อืม
รักเพื่อนๆหรือว่าทีมงานของเราที่เขาตั้งใจทำงานจริงๆ
อืม อืม
อืม
เขาพีอยู่ข้างหน้าทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยพี่เหนื่อยพี่นู่นพี่นี่คนที่อยู่ข้างหลังก็
อืม
อืม
เหนื่อยไม่แพ้กันนะครับหมายความว่าเขาต้องเป็นคนวางคอนเซปต์เขาต้องเป็นคนวางตารางงานวางคิวงานเขาก็ไปกับพีทุกๆงาน
อืม อืม
อืม
คนตรงเนี้ยพีก็ไม่อยากให้เขาเสียกำลังใจเหมือนกันครับ
อื
อืม
มฉะนั้นก็เลย
ประมาณ4,000 กว่าล้านไม่ใช
เฮ้ยรวยเก่
โอ้ว้าว
ไม่ใช่
น
เออ
ไม่ใช่เรื่องค่าเสียหายยังไม่ได้คิดเลยครับผม
ก็ไปตกลงในชั้นศาล
ใช่ก็เดี๋ยวไปตกลงกันครับเพราะว่าเรื่องเงินมันไม่ใช่ประเด็นหลัก
อืม
อืมอืม
ที่พี่อยากจะได้เอามาอะไรจากเขาอยู่แล้วครับผมเหมือนที่พี่เคยบอกว่าถึงพี่จะได้มาพี่ก็จะนำเงินตรงนี้ไปบริจาคไปช่วย
อืมอืมอืม
อืม
เหลือสังคมดีกว่าครับ
อืม จริงสิ่งที่พี่อยากจะได้กับเขาเลยคืออะไรคำขอโทษหรือ
พี่ว่าการเปลี่ยนแปลงมากกว่าครับผมพี่
อืม
อืม
ว่าคำขอโทษขอโทษไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการปรับพฤติกรรมของตัวเองสิ่ง
อืม
อืม
นี้ไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรขึ้นเลยพี่ว่ามันคือตรงนี้มากกว่าพี่รู้สึกว่าเขาทำร้ายพี่ได้เขามีสิทธิ์ที่จะทำร้ายคนอื่นเหมือนกัน
อืม
อืม
พี่ห่วงตรงนี้มากกว่าผมอยากให้เขาเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อคนอื่นๆรอบตัวเขาเปลี่ยน
อืม
อืม
ทัศนคติที่มีต่อพี่ด้วยต่อทีมงานของพี่ด้วยอย่าง
อืม
อืมถือเป็นเหมือนกันเชือดไก่ให้ลิงดูไหม
เงี้ยครับ ไม่ได้เชื่ออะไรเล
เออ
ย
ซอฟๆเองเนาะ
เบาๆใสๆ
เออ
เออ
ครับผม
นัดครั้งหน้าเมื่อไหร่คะ
ยังไทม์ไลน์ยังไม่แน่ใจเลยประมาณอีก2 เดือนครับผม
มียัง อืมแต่ระหว่างนั้นก็คือต้องรอไกล่เกลี่ยกันก่อนที่
อืม
ใช่ครับผม
จะไปเจออืม
อืมก่อนหน้านี้
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องล่าสุดมีการโพสต์ขึ้นมาว่า
คนไปแอบอ้าง
มีคนเอาเราไปขายงาน
ครับผม
บอกว่าเป็นสิทธิ์ขาดขายงานให้เราเป็นสิทธิ์ขาด
เอออันนี้ยังไงฮะ
ก็จะมี แฟนๆเนี่ยแหละครับผมที่เขาเป็นห่วงแล้วก็มีพี่ๆบางคนด้วยที่เป็นทีมเราอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็จะพยายามส่องโซเชียลอยู่ตลอดก็ไม่เจอมาว่ามีบางบริษัทแอบอ้างว่าเหมือนเป็นมีสิทธิ์ผูกขาดในตัวศิลปินพีพีด้วยในตัวศิลปินบิลกินด้วยในการรับงานอะไรเงี้ยครับผมก็
อืม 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 อืม
อยากจะบอกว่าข้อมูลตรงนี้ไม่เป็นความจริงเพราะว่าจริงๆแล้วคนไทยแปลว่าอิสระ
อืม อ่า
เออแล้วพีพีแปลว่า
พีพีแปลว่าอิสระ
ไม่ยอมเป็นทาสคุณหรอกค่ะ
เฮอเลิศเกิน
ไม่ยอมแน่นอน
เออ
เออ
<laughs> เกือบจะจริงจังเดี๋ยวก็อะไร
จะไม่ได้
จะจริงจัง
ก็ไม่รู้
อะไรสักอย่างวันนี้
จะเล่นจะอะไร
เออสวิงหมดละ
เออจะไม่ได้อะไรสัก
จะได้
เออ
อย่างเออ
ครับ ก็
งงไปหมดแล้วตอนนี้ตามอารมณ์ไม่ถูก
งงอ่ะ
พอพีพีแปล
เออ
ก็ไม่เป็นความจริงนะครับผม
ว่าอิสระอยู่แล้ว
เออ
ไม่ได้มีสิทธิ์ผูกขาดอะไรทางตัว
อืม
เออ
พี่เองทางทีมงานเองก็จะเป็นคนรับงานโดยตรงนะครับผมผ่าน
อืม
อืมอืม
อีเมลใน bio IG ได้เลย
เออ
เออจริงๆของพีพีคือโดนเยอะมากเลยเนาะตั้งแต่แบบอิสระมาหลายอย่าง
หลากหลายรูปแบบมากครับผม
เออ
ถือเป็นวิบากไหมสำหรับเรา
พี่ว่า ไม่ได้มองว่ามันเป็นวิบากหรือว่าเป็นอะไรนะครับแบบเป็นปัญหามากกว่าที่เราต้องแก้สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่มันเข้ามาเมื่อเราแก้ไขมาแล้วเราก็จะได้เรียนรู้กับมันด้วยแล้วก็นำสิ่งตรงนี้มาปรับใช้ด้วยกับการทำงานหน้าๆของพีด้วยครับ
เออ อืม เออมี culture shock บ้างไหมคะพอเจอแบบเนี้ยเยอะๆเข้าๆมาแบบ
อืม
ก็งงๆอยู่ช่วงนึงว่าแบบเอ้ยเหมือนบางวันอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแบบ
เออ อืม
ไปทำงานปกติเราก็พูดคุยปกติปัญหามีเข้ามาทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นสิ่งที่
เออ อืม
challenge แหละมันคือความท้าทายมากกว่าครับผมที่เราแบบ
อืม
เราต้องผ่านมันไปให้ได้
เออ
อ่ะ
รายวัน
อา
เอออ่ะจริงๆพูดถึงบริษัทที่เขาเอาเราไปแอบอ้าง
ค่ะ
เราได้เห็นชื่อบริษัทไหมเรารู้ไหมว่าเออตัวตนเขาคือใคร
อ๋อ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
detail อะไรต่างๆเหล่านี้ยังไม่แน่ใจเลยครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีเป็นแฟนๆที่ส่งมาด้วยหรือเป็นคนที่แอบอ้างผ่านข้อความตัวอักษรอย่างงี้มาด้วยครับผมมันก็เลยไม่ได้มีเป็นแบบว่าเป็น
อืม อืม อืม
บริษัทเป๊ะๆว่าบริษัทนี้พูดว่าอย่างงีๆๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อื้ม ฝาก
ถ้ายัง
บางที
ถึง
ไม่หยุด
เป็นข่าวลือด้วยเฉย
ถ้ายังไม่หยุดยังไงเจอกันที่ศาลอีกแถบนี้ไหมคะ
อ๋อ ยังไง
ครับผมก็เดี๋ยวทางบริษัทก็จะ take action
อา
ทางกฎหมายครับ
เออ ส่งตัวแทน
ส่งตัวแทนอีกรอบ
เออส่งตัวแทน อีกรอบ
คุณ บีนิชาสุดดำ
อืมอัยการของเรา
เออ
เอออาจริงๆพี่อยากฝากบอกอะไรถึงลูกค้าหรือคนที่เขาเข้าใจผิดหรือสารอะไรที่มันออกมาแบบบิดเบือนตลอดเกี่ยวกับตัวเราไหมคะ
ก็พี่ว่าจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนมาติดตามทางช่องทางของ Official ของทาง PP Krit Entertainment มากกว่าครับผม
อืม อืม
Billkin Entertainment ด้วยครับ
อืม
ก็ข้อความตรงเนี้ยจะเป็นข้อความที่เป็น Official จริงๆจะไม่มีการเติมหรือว่าอะไรต่างๆเลยครับผมแล้วก็ข่าวลืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยว่าเราจะไปรับงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกไม่มั่นใจก็สามารถโทรมาได้ครับผมโทรมา
อืม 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 อืม
ผู้จัดการพีก็ได้นะครับติดต่อมาทางอีเมลก็ได้ครับ
อาเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรข้างล่างไว้ให้
ขึ้นเบอร์โทรข้างล่างไว้ให้ที่ลิงก์
อืมเออ
1900 1900
นี้
เออ <chuckles>
000ขอบคุณคร
ครับ
เออก็ยังัเป็นห่วงเป็นใยเนาะนอกจากตัวบริษัทเราเองแล้วห่วงใยของคุณบิวกิ้นเขาด้วย
บ เออ จบ
ก็มันโดนกันทั้งคู่แหละครับผมแบบบิวกิ้นก็โดนด้วยว่าแบบเหมือนมารับว่าบางทีมันเป็นงานคู่ไงครับก็แบบว่าเฮ้ยเป็นตัวแทนของทั้งคู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ อา อืม
มักจะโดนอะไรไปด้วยกันผูกกรรมมาแล้ว
ครับ
อืม
<laughs> ก็เราอยู่ใกล้กันมั้ง
เอ
เออ
มันก็เลยแบบโดนอะไรใกล้ๆกันอะไรอย่าง
อ เอ
เออ
เงี้ย
อ
ยามสุขก็อยู่ยามทุกข์ก็เคียงข้าง
เออ
สุขก็อยู่ทุกข์ก็ถ้าทุกข์มากก็เดี๋ยวออกมานิดหน่อย
เออ
<laughs> ทิ้งเขาเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยกลับเข้าไป
แต่คอยให้กำลังใจ
ทิ้งเขาเลยเหรอ
บางทีเขาอาจจะแบบต้องการอยู่คนเดียว
เขา
อ๋
เอ
แต่เราอยู่
อ
อ
ข้างๆเสมอ
เออแต่ทุกข์และสุขสัญญาว่าจะอยู่ด้วย
อา
อยู่ด้วยกันครับผม
กัน อุ้ยหวานสุดๆ
เออ หวานเจี๊ยบค่ะ
โอเคหวานเจี๊ยบครับ
แล้วสำหรับ
หวาน
งาน
อา
เจี๊ยบมาหรือเปล่า
โอเค
ไม่มาไม่มา
อ๋อหวานเจี๊ยบไม่มา
โอเคสำหรับงาน Music Fest ที่จีนนะคะอันนี้เรามีการเตรียมตัวเป็นพิเศษอะไรบ้างไหมคะ
ครับ ครับผมก็ที่จริงอยู่ในช่วงการซ้อมแล้วก็ทำโชว์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วครับก็
อืม
อีก2วันนี้ก็จะบินแล้วครับผมก็จะ
ค่ะ
อืม
เป็นโชว์ใหม่ๆที่ตั้งใจทำให้มัน matching กับเทศกาลตรงนั้นด้วยครับ
อืม
อันนี้เป็นตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าเวทีใหญ่
ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นทุกครั้งแหละครับที่ได้ไปขึ้นเวทีไม่ว่าจะแบบเวทีเล็กเวทีใหญ่อะไรเงี้ยเวทีใหญ่อาจจะตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าคนเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็พยายามจะเตรียมพร้อมเตรียมตัวทุกอย่างให้เต็มที่ครับผม
เออๆ เออภาษาล่ะพี่พี
ส่วนตัวเราก็ร้องได้อยู่แล้วเนอะเพลงที่เป็นแบบ
อะไรนะครับ
ภาษาที่เราจะไปที่นู่นเพราะว่า
แปลงภาษา
ก่อนอันนี้คือซีรีส์เรามันก็มีเวอร์ชันภาษาที่เป็นเพลงอะไรต่างๆเนาะที่นู่นเขาก็ฟังกันอะไรอย่างเงี้ยเออจะมีการไปติดต่อสื่อสารอะไรยังไงบ้างไหมคะกับแฟน
ครับ ครับ ก็จะพยายามเรียนไปครับผมก็พูดพอได้บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ๆอา
อีก2 วัน
นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรียน
เออ <laughs>
อีกสองเออ
เรามีการเรียนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนิด
อ่
เออเบื้องต้นเบื้อง
หนึ่ง
า
เบื้อง
ต้น
ต้นครับผมก็
เออ
เออ
อาจจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางมั้งครับเป็นในการสื่อสารด้วยแล้วก็ถ้ามีคำภาษา
อืม
จีนอะไรที่เราพูดได้เราก็จะพยายามพูดครับ
อืม เออ
แล้วก็อย่างเรื่องเพลงอะไรเงี้ยก็รอดูเป็นเซอร์ไพรส์ละกันครับ
อ๋อแต่มีเวอร์ชันภาษาจีน
I don't know
โอ้
อ๋อปวดหัวแล้วปวดหัวน้องปวดหัวแล้ว
ย งงเลยปวดหัวอีกแล้ว
น้องปวดหัวแล้ว
โอ้ย
ปวดหัวแล้วปวดท้องดีกว่า
อ๋อปวดหัวแล้วน้องปวดท้องแล้ว
เอาปวดท้องต่อแล้วโอ้ยเดี๋ยววูบเดี๋ยววูบเอออ่ะทักทายหน่อยมาจะมีอะไรสักนิดหนึ่งไหมให้แฟนๆชาวจีน
เออโอเคมา เออ
ก็เดี๋ยวรอเจอกันละกันครับผม
เป็นน้ำจิ้ม
เออ
อยากเจอทุกคนอยู่แล้วก็จริงๆไม่ว่าจะเป็นงานไหนงานไหนๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอะไรเงี้ยตัวเราเองเราอยากจะไปเจอแฟนๆทุกๆที่อยู่แล้วครับผมถือว่าเป็น
อืม อืม
เขารอเรามา2ปี3ปีบางคนรอเรามาตั้งแต่ซีรีส์อะไรเงี้ยเราได้มีโอกาสไปเรารู้สึกว่าเราดีใจมากๆที่จะได้ไปขอบคุณทุกๆคนตรงหน้าตรงนั้นจริงๆครับ
เออ เออเออ อืม
เรา